คนที่มีเมตตาไปที่ไหนก็จึงเป็นที่รักของทุกคนบางทีคำพูดเราคำเดียวมันสร้างศัตรูนะพูดไปนี่มันเป็นแผลในใจเขานะเขาจะจำไปตลอดชีวิตเมื่อแผลนี้มันเจ็บ มีดบาดนะเลือดไหลเย็บเดี๋ยวมันก็ลืมแต่คำพูดคนนะมันบาดใจเนี่ยมันไม่ค่อยลืมนะบางทีความเมตตาจะพูดแต่คำที่ดีและระวังไปในตัวด้วยเอ๊ะพูดไปแล้วเขาจะเสียใจทุกข์ใจนะไม่พูดดีกว่าเปลี่ยนคำพูดใหม่คำพูดที่เขาสบายใจหรือมันพูดไม่ได้เลยนิ่งดีกว่าเราจะ ไม่มีศัตรูและเราจะเป็นที่รักของทุกคนการมีศัตรูหนึ่งคนนะมันมากเกินไปแล้วความเมตตาก็เปรียบเหมือนสายฝน สายฝนที่ให้ความสุขกับทุกคนและเมื่อฝนตกลงมาแผ่นดินก็ชุ่มชื้นต้นไม้ก็งอกงามคนที่มีเมตตาไปที่ไหนก็จึงเป็นที่รักของทุกคนไปที่ไหนไม่มีอันตรายนะคนที่มีเมตตามันเหมือนเป็นความแคล้วคลาดอันตรายทั้งปวง